สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิต ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตรามุส และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาพูดถึงเคล็ดปฏิบัติเพื่อหนุนนำความร่ำรวยและความสำเร็จสำหรับชาว สิบสอง นักษัตรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ ผู้ที่เกิดปีชวดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ควรหาโอกาสตกแต่งบ้านที่อยู่อาศัย โดยหันหน้าไปทางทิศเหนือ ซึ่งเป็นทิศนำโชคของท่านในปีนี้ อาจจะนำเงินจีน ก้อนเงินจีน หรือตัวแทนของเงิน ธนบัตรในหลวงครบ แปดสิบสี่ พรรษา มาจัดวางตกแต่งทางทิศเหนือของบ้านหรือห้องนอน จะเป็นการเรียกโชคลาภเข้าบ้านและทำให้คุณนั้นร่ำรวยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ รวมถึงผู้ที่เกิดปีชวดนั้น ควรสวดพระคาถาบูชาชัยมงคลคาถา ถวายบุญกุศลให้แผ่นดิน พระแม่ธรณี หรือให้แก่เทวดาที่คุ้มครองตัวคุณ ก็จะทำให้โชคดี หากคุณสะดวกเดินทางไปไหว้ขอพรจากพระแม่ธรณี เพราะว่าพระแม่ธรณีนั้นถือว่าเป็นธาตุดินที่หนุนนำดวงชะตาของผู้ที่เกิดในปีชวด หรือเดินทางไปกราบนมัสการหลวงพ่อวัดไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ผู้ที่เกิดปีฉลูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ควรหาโอกาสซื้อนาฬิกาแขวนหรือนาฬิกาตั้งโต๊ะเรือนใหม่ มาวางไว้ในห้องนอนหรือในบ้าน โดยแขวนหรือวางในจุดที่มองเห็นได้ชัด เพื่อเสริมโอกาสทางการงานและการเงินให้ดียิ่งยิ่งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมถึงผู้ที่เกิดปีฉลูในปีนี้ควรสวดพระคาถาเพื่อบูชาและระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือบทสวดอิติปิโสถวายพรพระ ซึ่งเป็นบทสวดสำคัญยิ่ง และมีความมหัศจรรย์ศักดิ์สิทธิ์ เพียงแค่คุณตั้งใจสวด และระลึกนึกถึง เลื่อมใสศรัทธา แบบไม่มีจิตสงสัย ซึ่งอานุภาพแห่งพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ และสังฆานุภาพ จะปกปักรักษาให้ผู้ที่เกิดปีฉลู ปลอดภัยและโชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรจะไปกราบไหว้สักการะคือ หลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ผู้ที่เกิดปีขาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ควรหาโอกาสทานมังสวิรัติในวันพระให้ครบเจ็ดครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อจะช่วยให้ดวงชะตาเริ่มต้นเป็นอย่างดี พบเจอแต่สิ่งที่ดี มิตรที่ดี และปูทางสู่ความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมถึงผู้ที่เกิดในปีขาล ควรสวดพระคาถาเพื่อเสริมบารมีของตัวเอง คือบทสวดยอดพระกันไตรปิฎก พุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อความสวัสดี เป็นสิริมงคล มีอานุภาพมาก ส่งผลให้ผู้สวดมีลาภยศ สุขสรรเสริญ ปราศจากทุกโศกโรคภัย และความพินาศทั้งปวง ควรที่จะไปกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นั่นก็คือหลวงพ่อโสธร วัดโสธรวรารามวรวิหาร อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา ผู้ที่เกิดปีเถาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ควรหาโอกาสไปบริจาคโลหิต ไปร่วมเป็นเจ้าภาพบวช ร่วมบุญในงานกฐิน ผ้าป่า หรืองานบุญต่างๆอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เคราะห์และสิ่งที่ไม่ดีที่อาจเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ ได้รับความบรรเทาและพบความสงบสุข รวมถึงผู้ที่เกิดปีเถาะ ควรสวดพระคาถาชินบัญชร ของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี เพื่ออัญเชิญบารมีของท่านเจ้าประคุณสมเด็จ ปกปักรักษาคุณ ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า มีเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปราศจากโรค ได้ลาภ ได้ยศ ค้าขายดี มีวิชา เจริญรุ่งเรือง และไปกราบขอพรจากหลวงพ่อทอง วัดเขาตะเขา อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี ผู้ที่เกิดปีมะโรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ควรหาเหรียญ สิบ บาท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มาพกติดกระเป๋าสตางค์ หรือพกไว้ในกล่องเก็บเงิน พกไว้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หลังจากนั้นให้นำเหรียญนี้ไปทำบุญ จะช่วยดึงดูดการเงิน โชคลาภ และอำนาจทางการเสี่ยงโชคให้แก่ผู้ที่เกิดปีมะโรงในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบ รวมถึงผู้ที่เกิดปีมะโรง ควรสวดพระคาถาบารมี สามสิบ ทัศ เป็นบทสวดเพื่อเพิ่มพลังให้แก่เทวดาประจำตัว แล้วก็เพิ่มบารมีให้แก่ตัวเองด้วย รวมถึงไปขอพรไหว้พระแม่ธรณีที่ท้องสนามหลวง หรือไปขอพรพระพุทธไตรรัตน์นายก หลวงพ่อโตชำปอกง วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร เขตธนบุรี ผู้ที่เกิดปีมะเส็งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ควรหาเสื้อหรือผ้าขนหนูสีม่วงแบบไม่มีลวดลาย ซื้อมาใหม่ไม่ต้องซักและไม่ต้องใช้ ติดไว้ในตู้เสื้อผ้า เพื่อเพิ่มพลังคำพูด การค้าขาย การเจรจา เสน่ห์ เมตตามหานิยม และการต่อรองทางการเงินให้กับคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมถึงผู้ที่เกิดปีมะเส็ง ควรสวดพระคาถาธรรมจักรกับปวัตตนสูตร เพื่อเพิ่มพลังบารมีให้กับตัวเอง และไปกราบนมัสการขอพรหลวงพ่อโตวัดพนังเชิง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งมีน้ำสามประสมคือ แม่น้ำป่าสัก แม่น้ำเจ้าพระยา และแม่น้ำลพบุรี เป็นสถานที่ซึ่งมีฮวงจุ้ยดีมากๆ ส่งผลในเรื่องของโชคลาภ ที่จะทำให้ผู้ที่เกิดปีมะเส็ง ได้รับอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้ที่เกิดปีมะเมีย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ควรหาปากกาสีแดงที่เขียนลื่นที่สุด มาไว้ใกล้หัวเตียงนอน เพื่อเสริมสุขภาพและสติ รวมถึงสมาธิในการทำงาน และปูทางสู่ความสำเร็จให้กับผู้ที่เกิดปีมะเมียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมถึงผู้ที่เกิดปีมะเมีย ควรสวดพระคาถาโมรปริตรบูชาพระอาทิตย์ ด้วยบทพระคาถาพระโพธิสัตว์ พญายูงทอง ที่ถือกำเนิดขึ้นมาเป็นพระพุทธเจ้า การสวดบูชาพระอาทิตย์ก็เพื่อหลบหลีกภัยต่างๆ และก็ไปสักการะขอพรจากหลวงพ่อบ้านแหลม จังหวัดสมุทรสงคราม ผู้ที่เกิดปีมะแมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ควรตรวจเช็คหลอดไฟในห้องนอน ห้องน้ำ และโต๊ะทำงาน อย่าให้หลอดขาด หลอดเสีย หรือหลอดใช้การไม่ได้ เพราะหากพลังไฟเสียจะเป็นตัวทำลายความสำเร็จ และความเจริญก้าวหน้าในชีวิตของผู้ที่เกิดปีมะแมในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบ ได้ รวมถึงผู้ที่เกิดปีมะแม ควรสวดชัยมงคลคาถา มหาการุณิโก เพื่อเสริมบุญบารมี และควรไปกราบสักการะขอพร หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดจันทาราม หรือวัดท่าสุง จังหวัดอุทัยธานี ก็จะทำให้คุณนั้นโชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้ที่เกิดปีวอกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่ควรปล่อยให้พลังธรรมชาติหายไปจากบ้าน หรือถิ่นที่อยู่อาศัยของคุณ ดังนั้นผู้ที่เกิดปีวอกควรหาต้นไม้สีเขียวๆ จะเป็นกระถางต้นไม้ หรือภาพต้นไม้สีเขียวก็ได้ มาติดไว้ตรงประตูทางออกจากตัวบ้าน หรือปลูกไว้ริมรั้ว จะช่วยเสริมพลังความสดชื่น ปูทางรวย และชุบชีวิตชีวาการเงินให้กับผู้ที่เกิดปีวอกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมถึงผู้ที่เกิดปีวอก ควรสวดพระคาถา อาราธนปริตร และไปกราบสักการะพระประธานในโบสถ์ของวัดแจ้ง หรือวัดอรุณราชวราราม ที่ใต้ฐานมีพระบรมอัฐิของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สองบรรจุไว้ด้วย ผู้ที่เกิดปีระกาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ควรหาเวลาไปท่องเที่ยว ข้ามน้ำข้ามทะเล เคลื่อนไหวร่างกาย เพราะปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้ที่เกิดปีระกา ต้องไปปลดปล่อยธาตุลม รับลมทะเล ลมภูเขา หรือล่องแม่น้ำ จะช่วยให้สิ่งที่ขัดขวางทางการเงิน รวมถึงขัดขวางความคิดของผู้ที่เกิดปีระกานั้นหลุดไป เหลือไว้เพียงความกล้า และก้าวต่อไปอย่างดีที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมถึงผู้ที่เกิดปีระกา ควรสวดพระคาถา อาราธนปริตร หรือคาถามงคลจักรวาลแปดทิศ เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต และควรจะไปกราบไหว้สักการะขอพร วัดเทพพุทธาราม หรือวัดพุทธศาสนาฝ่ายมหายานแห่งแรกของชลบุรี ผู้ที่เกิดปีจอในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ควรหากระดิ่งมาห้อยลูกบิดประตูในห้องนอน หรือหาพวงกุญแจรถที่มีเสียงกริ่งๆเบาๆ เพื่อมาช่วยเรียกเงินเรียกทอง เรียกโอกาสที่ดีในชีวิต ให้กับผู้ที่เกิดปีจอในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบ รวมถึงผู้ที่เกิดปีจอ ควรสวดพระคาถาชินบัญชร เพื่ออัญเชิญพุทธานุภาพ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ช่วยปกปักรักษา หรือสวดพระคาถาพระพุทธไสยญาติ ยี่สิบแปด พระองค์ ก็จะดีมากๆ แล้วก็ควรจะไปขอพร พระพุทธไสยญาติ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร หรือพระนอนวัดโพ ประดิษฐานอยู่ณพระวิหาร วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ท้องสนามหลวง กรุงเทพ ผู้ที่เกิดปีกุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตลอดทั้งปีนี้ไม่ควรตัดผม ตัดเล็บ ตรงกับวันเกิดประจำสัปดาห์ของคุณ หรือวันพระเด็ดขาด เพราะจะเป็นการถอนโชคลาภ และโอกาสลางสังหรณ์ที่ดี ที่ได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบตัวคุณ จะเป็นการขัดขวางการทำงาน รวมถึงการเงินของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วย ผู้ที่เกิดในปีกุน ควรสวดพระคาถาปัจเจกพุทธเจ้า ซึ่งเป็นพระคาถาที่เพิ่มพลังชีวิตที่ดีให้กับตัวคุณ แล้วก็เพิ่มพลังให้กับเทวดาประจำตัวของคุณ ให้มีพลังเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน คุณควรเดินทางไปสักการะ ร่วมพิธีบูชาดาว ช่วงวันมาฆบูชา หรือจะเป็นช่วงก่อนเทศกาลตรุษจีน ที่วัดเขตนาบุญญาราม จังหวัดจันทบุรี